ดวงมาฟ้าประทาน 5 วันเกิด เงินล้านล้นมือ ชีวิตถูกยกระดับ เรื่องร้ายกลายเป็นดี มีเงินใช้ไม่ขาดมือ 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ ปลายปีนี้มีเกณฑ์จะได้ปลดหนี้ปลดสิน เจอช่องทางทำเงินใหม่ๆ และเก็บออมได้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา แถมมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ เรียกได้ว่าภาพรวมทางการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ อาจมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงอีกด้วย 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ความเครียดในเรื่องงานที่ผ่านมาจะหมดไป ทุกอย่างจะกลับเข้าที่เข้าทาง มีผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ คอยสนับสนุน และหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะก้าวกระโดดและเติบโตเป็นอย่างดี ส่วนการเงินนั้นสามารถปลดหนี้สินได้ มีช่องทางในการสร้างรายได้ มีเงินเต็มกระเป๋า ชีวิตที่เคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้จะลืมตาอ้าปากได้แล้ว 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์ การงานโดดเด่น คนทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนทำอาชีพเสริม ค้าขายรุ่งโรจน์ มีกำไรเป็นหมื่นเป็นแสน ส่วนด้านโชคลาภก็โดดเด่นไม่แพ้กัน มีโชคลาภปลายปีจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือคนที่สนับสนุน ขอให้คุณพูดดีทำดี และเข้าหาผู้ใหญ่ให้มาก รับรองจะมีโอกาสได้โชคลาภลอยเข้ามาอย่างแน่นอน 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานส่งผลทำให้คุณเจริญก้าวหน้า หยิบจับทำการค้าขายสิ่งใดเกิดผลสำเร็จ ลูกน้องจะให้ความเคารพนับถือ ส่วนใครเป็นเจ้านายก็จะสามารถควบคุมได้ ส่วนการเงินมีเกณฑ์ได้โชคดี มีเงินก้อนใหญ่ในบัญชี อุปสรรคปัญหาที่เคยมีจะหมดไปอย่างแน่นอน ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียง จะส่งเสริมดวงให้ชีวิตสว่างไสวและสดชื่น สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันอังคาร คนวันนี้จะได้รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งคุณจะทำได้ดี ทำให้ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ส่วนการเงินของคุณนั้น หากมีรายจ่ายเยอะ ช่วงนี้จะสามารถที่จะหมุนเงินได้ดี หรือมีรายรับเข้ามาตอบแทน คุณจะสามารถใช้เงินในสิ่งที่คุณอยากใช้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อสิ่งของมีค่า คุณก็จะสามารถทำได้ดั่งใจ จะมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายสำหรับคนวันนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ